เมื่อก่อน ว่าไงนะไม่ได้ยิน ขอบคุณครับ เมื่อก่อนครูเคยสอนเดี๋ยวนี้ ลูกศิษย์จัดการครูแล้วตอนนี้ <laughs> กรรมสนอง โดยเฉพาะไอ้เป๋า เอาครับต่อนะครับครูเห็นพวกเรารักและสามัคคีกัน ครูอย่างดีใจเลย นะไม่มีครูไม่เคยเห็นที่ไหนนะครูไม่เคยเห็นเลย เห็นพวกเราช่วยเหลือกันรักกัน นะครับมีอะไรก็ ช่วยกัน มีอะไรหนักมีอะไรเบา ก็ให้อภัยกัน การให้อภัยครูว่า มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากนะครับ หรือการขอโทษนะครับ รู้จักขอโทษแล้วก็ รู้จักให้อภัย เหมือนกับที่ครูเคยอ่านในไลน์พวกเราครูอ่านตลอด เพราะครูไม่มีไลน์ที่ไหนมีแต่ไลน์ของเพื่อนเมีย นะครับ ครูเห็นพวกเรา บางทีมีข้อขัดแย้งโต้แย้งกันเลย แล้วเห็นพวกเรา ขอโทษแล้วก็ให้อภัยกันเป็นหน้าที่อยู่แล้วที่ต้องขับรถให้เขา ไม่ใช่มีเราพยายามช่วยเพื่อนให้ได้มา ได้รับความสุขตรงนี้ แล้วอายุเราจะยืนไป หลายๆปีขอบคุณมากครับ
ค่ะ รู้สึกซึ้งใจซาบ ซึ้งใจดีใจมาก ที่เพื่อนๆได้มา สังสรรค์กัน เห็นเพื่อนมีความสุขเราก็มีความสุขด้วย แล้วอยากให้มีแบบนี้ต่อไป ทุกๆปีหรือ ทุกๆเดือน
ทุกเดือนที่สามขา
ทุกเดือนเรามีพบปะสังสรรค์กันตามบ้านเพื่อนๆทรงสุนันท์บ้างสามขาบ้าง ต่อไปก็อาจจะ ท้ายสวนของไทยเจริญค่ะ ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาก็รู้สึกซึ้งใจ เมื่องานที่สีชมพูของลูกชายที่ผ่านมารู้สึกเพื่อน ร่วมแรงร่วมใจกันดีมาก และใครมีข้อเสนออะไรอีกไหมคะ
ปิดงาน
ถ้าไม่มีก็ขอปิดงานตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวเข้าไป
เราร้องต่อได้
เฟิร์นลุกเร็วไปอีกแล้ว
เขาโยกไปไหนก็โยกไปตามเขา
ก่อนจากลา ขอ สัญญา ความรักดวงตรา จะพบกันใหม่ สัญญากันไว้อย่างไร ขอรักติดตรึงใจ ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี ในความหนึ่ง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง อย่าได้ สัญญากันไว้อย่างไร ขอ ใจ สร้างความดี
ไว้
ไม่พบแล้ว ในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายช่วยสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ไม่คือสัญญาของเรา ไม่ใช่แค่ตายมันตายไหล
จากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังก จะสุขจะทุกข์เพียงไร น้องกายยังสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญา ตั้งมันเพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
บว 5จงเจริญ
พี่น้องของเพื่อนครับ วาระสุดท้ายของพวกเรานะครับที่ต้องจากกันตั้งดวงใจได้เลยครับนะครับขอให้พี่น้องมีความสุข รักและคิดถึงเหมือนเดิมพี่น้อง
ปกติ บริการนะคะ ขอให้ทุกคนเดินทาง
บริการดีๆผมจะมา
ขอให้โชคดี
กลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณทุกท่านโดยขอบคุณคณะกรรมการนะทุกท่านทุกคนครับวันนี้ เดินทางกลับโดยประเสริฐปนวาสวัสดิ์ไปแล้ว <laughs> โอ้ นะ